ว่า แอบ อ่างเก็บน้ำครับเนาะ หาปลา นะ
<laughs> ตอนเบิ่ง
เออ
โอ้
ทางครับ
เนาะวันที่ว่า เนาะ อ๋อ
โอ้มีวัดพร้อมเนาะ ว้าว อ่าคือขัดแค่บาท โอ้ก็ คืออะไร เออวาง เออ เรือเล็กงามนะครับโป๊ะ เรือซิ่งมีไข่พร้อมทุกคน เนาะ บรรยากาศยาม กับบรรยากาศนะครับ อันนี้ก็ ก็เขาใส่ใส่หับปุใส่ปูหาปูหาปลานะครับเนาะ อากาศยามแลงนะครับ
โอ้แดดเลย บุญ โอ้ ปลาไหล
บรรยากาศ อืม <laughs> สิบตามครับวันนี้พาป่วงนะครับเนาะ
โอ้ยหน้าตัวดำ
เออดำดำโมเฮาก็ดำคือเดียว
เออ ทีแรกหน้าขาวอยู่
อืมตากแดดเด้อ
แล้วมันดำเลยเออ
เนาะครับเนาะสบายอากาศยามแลง ครับอยู่นี่ก็คือเป็นแอ่ง แอ่ง แอ่งที่น้ำไหลจาก เอาออกก่อน น้ำไหลจากไอ้ภูเขานะครับเนาะ มาสะสมอยู่ในแอ่งนี้นะครับเนาะ ก็จะมีปูมีปลากระเจ้ากระหาปูหาปลานะครับเนาะ เดี๋ยวใส่เปิ่งโป๊ะด้วยครับเด้อ ใส่เป็นโป๊ะกุ้งเนาะ โป๊ะบ่เกิน
อืม
อ่ะ ใส่เบิ่งโป๊ะนะครับเด้อ โป๊ะกุ้ง ตัวที่สองเขา เขาก็ออกไปทางนี้ทางเมืองเขา
เออ
นี่นะครับเนาะโป๊ะโป๊ะกุ้งบ่นี่เกิน ฮุบเขา นี่นี่ครับนี่ เขาเจ้าใส่เอายังนี่ อันสีฟ้าๆนะครับแย่งเนาะครับเนาะ แล้วสิซูมมึงเด้อ ซูมมึงมาใส่ เอาปลาเอาปูเอาหยังเนาะครับเนาะ ใส่บ่ละปุ๊หรือยังสักอย่างเนาะครับเนาะนี่นี่นี่
เดี๋ยวเราเอาอันนั้นมา
บรรยากาศครับไป ครับครับ
ไหล
เจ้าหาปูหาปลานะครับเนาะ ครับครับปูป้าถึงว่าครับ ครับพี่น้องเอ้ยมันจะฮอดเฮือนได้เลยฮะ เออถ่ายเอาวิวบรรยากาศให้เรื่อย เรื่อย ฮอดบ้านคนเราครับแล้วว่า อากาศครับ